สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระและน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าวิกเตอร์ ลินเดเลิฟได้รับความสนใจจากสโมสรในลีกเซเรียอาและก็สโมสรเรอัลมาดริดนะครับที่สนใจนักเตะรายนี้แต่ทว่าสโมสรแมนยูนะครับก็ต้องการจะเก็บนักเตะรายนี้ไว้เพื่อแก้ปัญหาในแนวรับในตอนนี้นะครับและว่ากันว่าสโมสรแมนยูเนี่ยอาจจะมอบข้อตกลงใหม่ให้กับเขาก่อนที่เขาจะหมดสัญญากับแมนยูในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แหล่งข่าวเบื้องต้นได้ระบุเพิ่มเติมว่าสโมสรเรอัลมาดริดเองก็ยังลังเลที่จะดิวกับวิกเตอร์ ลินเดเลิฟเพราะว่าค่าเหนื่อยของลินเดเลิฟที่ได้รับกับสโมสรแมนยูนั้นสูงเกินไปนะครับและมีความเป็นไปได้ที่สโมสรเรอัลมาดริดอาจจะหันความสนใจไปหาราฟาเอลวารานแทนนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจาก The People Person นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเรเลโวสื่อของสเปนนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มการเล่นของคาเบียเกล่ากองกลางวัย ยี่สิบ ปีของบาเลเซียอย่างใกล้ชิดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้รวมถึงปัจจุบันนี้นะครับสโมสรแมนยูก็ยังส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มการเล่นของเตะรายนี้อยู่เรื่อยๆ โดยทุกๆครั้งที่แมวมองแมนยูไปดูฟอร์มการเล่นของเตะรายนี้ผลการเช็คนะครับหรือผลการประเมินเนี่ยก็มักจะเป็นบวกเสมอและในตอนนี้แมวมองแมนยูเนี่ยก็ได้แจ้งให้ผู้เล่นทราบแล้วว่าสโมสรแมนยูกำลังสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้วก็มีการประเมินราคาค่าตัวของเตะรายนี้ไว้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรนะครับและแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับได้ระบุเพิ่มเติมว่าหากพอลมิเชลได้รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรแมนยูเนี่ยพอลมิเชลนะครับจะระบุชื่อกาบี้เกล่ากองกลางของบาเลเซียเนี่ยเป็นดิวแรกที่จะเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์อีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรเฟเนบาเช่ได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นประมาณ เจ็ด ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวอองโตนี่มาซิยาวกองหน้าของแมนยูในช่วงหน้าหนาวนี้โดยสโมสรเฟเนบาเช่มีความเชื่อว่าสโมสรแมนยูจะยอมรับข้อเสนอของพวกเขาเนื่องจากว่าสัญญาของมาซิยาวกำลังจะหมดลงและความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นที่ยอมรับกับสโมสรรวมถึงแฟนบอลอาจจะทำให้สโมสรแมนยูตัดสินใจขายนักเตะรายนี้ในราคาประมาณ เจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของลิกเฟนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูทราบดีถึงความสนใจของสวอนซีในตัวของเอริกแรมซี่สตาฟโค้ชของแมนยูในชุดปัจจุบันนี้แต่ทว่าเอริกแรมซี่ไม่ใช่ตัวเลือกอันดับหนึ่งที่สโมสรสวอนซีนั้นต้องการในปัจจุบันนี้และหากในอนาคตเอริกแรมซี่ตัดสินใจที่จะออกจากสโมสรแมนยูเพื่อไปร่วมงานกับสโมสรอื่นสโมสรแมนยูก็จะไม่ขัดขวางเขาในการย้ายออกจากสโมสรนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของบาลาก้านะครับที่ออกมารายงานว่าอังเดร คริสเตนเซนกองหลังชาวเดนมาร์กของบาร์เซโลนากำลังได้รับความสนใจจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกโดยในตอนนี้มีสองสโมสรนั่นก็คือสโมสรสเปอร์และก็สโมสรแมนยูนะครับโดยว่ากันว่าสโมสรบาร์เซโลนาอาจจะถูกบังคับขายคริสเตนเซนเนื่องจากว่าสถานการณ์การเงินของสโมสรเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีนักเท่าไหร่แหล่งข่าวเบื้องต้นได้ระบุเพิ่มเติมว่าแม้สโมสรแมนยูและสโมสรสเปอร์จะสนใจนักเตะรายนี้มากก็จริงแต่ก็ไม่ชัดเจนว่าพวกเขาจะเต็มใจจ่ายในราคาที่บาร์เซโลนาร้องขอหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Manchester Evening News นะครับที่ออกมารายงานว่าชาลีแม็กนิวกองหน้าอะคาเดมี่ของแมนยูถูกเรียกตัวให้กับแมนแมนยูหลังจากโดนปล่อยยืมตัวไปสักระยะและมีแนวโน้มที่แมนยูจะรักษานักเตะรายนี้ไว้จนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ โดยเชื่อกันว่าชาลีแม็กนิวจะได้รับโอกาสลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่และทาง eriktenhak เองก็มีความเชื่อว่าหากแม็กนิว garnacho และคอบบี้เมนูได้เล่นร่วมกันเตะเหล่านี้อาจจะยกระดับแมนยูได้ในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ United In Focus นะครับที่ออกมารายงานว่าผู้รักษาประตูหนุ่มชาวอังกฤษอย่างชาลีเซตฟอร์ดโดยปัจจุบันนี้เล่นให้กับทีมสำรองของอาแจกมีความใฝ่ฝันที่อยากจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสโมสรแมนยูเป็นสโมสรที่เขาชื่นชอบมากๆเพราะว่าเขาได้ชื่นชมเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์และก็มองว่า oldtrafford เนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางของเขาในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าเด็กมาอ่อยแบบนี้แล้วก็เป็นเด็กเก่าของอาแจกด้วยผมว่าเทนฮากเนี่ยถ้ายังมีอำนาจในการซื้อขายนักเตะอยู่นักเตะคนนี้ก็ไม่น่าที่จะพลาดที่จะย้ายมาสโมสรแมนยูในอนาคตนะครับอันนี้ก็ต้องไปคิดเอานะครับว่าจะเอาหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาตาเมนเดียก็ยังไม่ลงเลยนะฮะให้โอกาสน้องเขาบ้างเถอะ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ